สำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินการจัดมหกรรมกีฬา กศน.อีสานเกมส์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หก ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายณัฐวัฒน์
กระผม รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รับเกียรติมาเป็นประธาน
ธีรทัศน์ธำรง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา
เป็นประธานในพิธีเปิด
ในครั้งนี้ สิ่งแรกที่ผมเห็น ขอบอกตรงๆว่าสิ่งที่จะพูดเนี่ยจะมาจากใจทั้งสิ้น ประทับใจครับ ประทับใจในความรักความสมัครสมานความกลมเกลียวของพี่น้องชาวกศนภาคอีสานทั้งหมด การแสดงในแต่ละชุดมีความใส่ใจ มีความมุ่งมั่น ทราบได้เลยว่า กว่าจะเตรียมตัวมาถึงวันนี้มันไม่ง่าย
พร้อมด้วย ดอกเตอร์จรุนศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ ประธานกลุ่ม กศน.จังหวัดนครชัยบุรินทร์ เป็นผู้กล่าวรายงานการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬา กศน.อีสานเกมส์ ครั้งที่ หก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และนักศึกษา กศน.ออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดี ตลอดจนมีลักษณะนิสัย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ การทำงานเป็นทีม และเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหาร ครู และนักศึกษา กศน.ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมไปถึงคัดตัวนักกีฬาและนักกีฬากรีฑาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา กศน.เกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศที่จังหวัดสระแก้ว ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีประเภทกีฬาที่จัดการแข่งขัน หก ประเภทได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง กรีฑา และกอล์ฟ ทั้งนี้ได้มีผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง ยี่สิบ จังหวัด คณะผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ นักศึกษาประชาชน และนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชัยภูมิ
นะครับพี่น้องกศนที่ได้กรุณามาเยี่ยมพวกเราแล้วก็คิดว่า สิ่งที่ท่านมาที่นี่ก็ทำให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเราประทับใจ ด้วยโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวกศนนะครับ